สวัสดีนะครับ เอฟ ซี พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับทุกทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ เป็นหลังที่สามแล้วนะครับ เอฟ ซี เอาลงเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ลงได้เหยียบตะปูได้ฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มั่งทิมเลยบ่ต้องจงไว้ ทำลายให้หมด เรียบร้อย จ้ะ อุ้ยอากาศร้อนมาก อากาศร้อนมาก กล้องโทรศัพท์น่าจะไม่รอดนะจอมืด เรียบร้อยนะคะ สร้างเองทำลายเองจ้านักเลงมาก จ้า สร้างเองทำลายเองนะจ้า อุ้ยหัวขันไดด้วยนะเป็นหัวขันไดได้ด้วยนะ
ไปจัดการเดียว
<laughs> การสร้าง กระท่อมนะคะก็หมดกอไผ่ไปหลายสิบกอเนาะ <coughs> เวลาทำลายก็นี่นะคะแป๊บเดียวแต่ว่าเอาละมันไม่มีประโยชน์แล้วนะคะเอาไว้ก็รกหูรกตา
ออกแล้วเปลี่ยนคักเลย
เอาออกแล้วที่รู้สึกว่าจะที่กว้างกว้างขึ้นมากนะคะ ก็คือมันขึ้นขึ้นก็ไม่ได้แล้วนะคะมันผุพังมากแล้วนะ
ซุ่มหญ้าไว้ซุ่มตามหลังเด้อ ใหญ่ซุ่มเป็นอันนั้นลงขึ้น เอาตัวใหญ่นะเป็นคอยบอก เวลาลงมันจะง่ายมันจะดึงขา เออมันก็จะดันเข้าหันนะ
ร้อนคักเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ถึงต้องรีบลงมากินน้ำเลยนะคะอย่ากินนะน้ำโค้กนะกินน้ำเปล่ากันน้อย อากาศแบบนี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเลย ไม่ใช่ไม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 ่ใช่ไม่อยากให้กินแบบอันไม่ได้เปลืองอะไรนะแต่ว่ามันอากาศแบบนี้ไม่ เห็นเขาลงข่าวไม่อยากให้กินดื่มน้ำอารมณ์เนาะ เครื่องมันหอนบ่ โอ้ยขนาดคนก็ยังอยู่บ่ได้เนาะ
โอ้คุณกระทนอยู่บ่ได้พี่น้องมันร้อนนะครับเครื่องไลฟ์สดก็ร้อน พี่น้องสิไปใส่ช่องฟิตคือเจ้าคุณได้โทรศัพท์กับพี่น้องไว้นี่
ทั้งแหละ
อืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ พี่น้องนะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี เนาะดูภาพบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ
การทำลาย
การสร้างกับการรื้อ
กี่กี่นาทีนี่ยังไม่ถึงแปดนาทีเลย
เออยังไม่ถึงแปดนาทีแล้วจะเลี้ยวแล้วพี่น้องเอ้ยปัดสร้างได้เป็นสิบมือเศร้ามือ
อืม ที่นี่ก็เอาไปเผา นะ เอาไปกองรวมกันไว้ก่อนอากาศแบบนี้ไม่น่าเผาหรอกคนก็สิตายแล้วแต่ห่อนแดดนี่ก็พอแล้ว อ่า เรียบร้อยเป็นเติร์ดบัดนี้ เหลือไว้ไม่กี่หลังเนาะ คืออ่า
ห้องน้ำมันก็จะเอาลงอยู่นะ
เอาเอาเอาเฉพาะห้องน้ำแบบนี้
อืมห้องน้ำลงก่อนไว้เก็บของเก็บอะไรก่อนหลังมันดีเนาะ
เออมันไม่ต้องไม่ต้องนี่หรอก
ให้ตัวระยะมันดีก็ไม่เอาลง
อืม
ก็ได้ยัดทำยัดที่ย้ายได้อยู่
หน้าฝนก็มีมีที่เก็บของอยู่ ไอ้แต่สองหลังนี้ที่เอาลงเนี่ยเขาพูดว่ามันผุพังมาก
อืมถูกต้องเลย
อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับพี่น้องเนาะ เอฟ ซี
โอ้ยห่อนเด้ห่อนเด้
หรือเรียบร้อยนะครับพี่น้องปิดตำนานไปอีกนะพี่น้องหลังที่สามเดี๋ยวห้องน้ำลงอีกพี่น้องเอ้ย
หลังหลังแรกกับหลังไหน
หลังแรกนู้นของป้ายายแคทนู่น
อ๋อ
ของยายแคทนะพี่น้องเนาะ ของยายแคทนะจ๊ะ นี่นะครับ เอฟ ซี ผมขออนุญาตลงคลิปนะครับโอ้โทรศัพท์ก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะขออนุญาตลงคลิปนะจ๊ะ